ลักษณะการจัดหมวดหมู่ของแต่ละปิฎก ได้กล่าวแล้วว่าพระไตรปิฎกนั้นแบ่งออกเป็นวินัยปิฎก สุตตันตปิฎก และอภิธรรมปิฎกโดยลำดับ พระโบราณอาจารย์ฝ่ายไทยได้ใช้วิธีย่อหัวข้อสำคัญในแต่ละปิฎกเพื่อจำง่ายเป็นอักษรย่อ ในการใช้อักษรย่อนั้น วินัยปิฎกมี5 คำ สุตตันตปิฎก5 คำ อภิธรรมปิฎก7 คำ ดังต่อไปนี้ วินัยปิฎก อักษรย่อในปิฎกอื่นๆไม่มีปัญหา คงมีปัญหาเฉพาะวินัยปิฎก คือ อา ปา มะ จุ ปะ อา คืออาธิกรรม การกระทำที่เป็นต้นบัญญัติ หมายเฉพาะรายการพระวินัย ตั้งแต่อาบัติปาราชิกลงมาถึงสังฆาทิเศษ ปา คือปาจิตตี เป็นชื่อของอาบัติในปาติโมกข์เฉพาะตั้งแต่ถัดสังฆาทิเศษลงมา ทั้งสองหัวข้อนี้เป็นการย่ออย่างจับความมากกว่าย่อตามชื่อหมวดหมู่ จึงไม่ตรงกับชื่อที่ใช้เป็นทางการในวินัยปิฎก ส่วนอีก3ข้อท้ายตรงตามชื่อหมวดหมู่ ฉะนั้นถ้าจะจัดตามชื่อจึงควรเป็นดังนี้ 1. มหาวิภังค์หรือภิกขุวิภังค์ ว่าด้วยศีลของภิกษุที่มาในปาติโมกข์ คำว่าปาติโมกข์คือศีลที่เป็นใหญ่เป็นสำคัญอันจะต้องสวดทบทวนในที่ประชุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือน 2. ภิกขุณีวิภังค์ ว่าด้วยศีลของนางภิกษุณี 3. มะ คือมหาวรรค แปลว่าวรรคใหญ่แบ่งออกเป็นคันธกะ คือหมวดต่างๆ10 หมวด 4. จุ คือจุลวรรค แปลว่าวรรคเล็ก แบ่งออกเป็นคันธกะ คือหมวดต่างๆ12 หมวด 5. ปะ คือปริวาสหมายถึงหัวข้อเบ็ดเตล็ดต่างๆ เป็นการย่อหัวข้อสรุปเนื้อความวินิจฉัยปัญหาใน4เรื่องข้างต้น แต่ตามความเข้าใจของชาวอังกฤษที่ตั้งสมาคมบาลีปกรณ์ขึ้นพิมพ์พระไตรปิฎกในประเทศอังกฤษ เขาแบ่งวินัยปิฎกออกเป็น3ส่วน คือ 1. สุตตวิภังค์ หมายรวมทั้งศีลของภิกษุและภิกษุณี 2. ขันธกะ หมายรวมทั้งมหาวรรคและจุลวรรค 3. ปริวาร คือหัวข้อเบ็ดเตล็ด ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เกิดการผิดพลาดหรือบกพร่องในวินัยปิฎกแต่ประการใด ต้นฉบับก็ตรงกัน เป็นแต่การเรียกชื่อหัวข้อหรือวิธีแบ่งหัวข้อต่างกันออกไปเท่านั้น ในหนังสืออรรถกถาวินัย สมันตปาสาธิกาภาค1หน้า17พระอรรถกถาจารย์จัดหัวข้อย่อวินัยปิฎกไว้ว่า ชื่อว่าวินัยปิฎกคือปาติโมกข์2ได้แก่ภิกขุปาติโมกข์ภิกขุณีปาติโมกข์ วิภังค์2ได้แก่มหาวิภังค์หรือภิกขุวิภังค์กับภิกขุณีวิภังค์ ขันธกะ22คือรวมทั้งในมหาวรรคและจุลวรรค และปริวาร16เรื่องเหล่านี้คงเป็นปัญหาในการเรียกชื่อหมวดหมู่ตามเคย ถ้ารู้ความหมายแล้วจะท่องจำหัวข้อย่อๆแบบไทยว่าอาปามะจุปะก็คงได้ประโยชน์เท่ากัน อันหนึ่งท่านผู้อ่านจะเข้าใจยิ่งขึ้นเมื่ออ่านถึงภาค3อันว่าด้วยความย่อแห่งพระไตรปิฎก เพราะจะได้เห็นหัวข้อที่แบ่งออกไปเป็นหมวดหมู่รองๆลงไปจากหมวดใหญ่อย่างชัดเจน สุตตันตปิฎก หัวข้อย่อแห่งสุตตันตปิฎกมี5คำ คือทีมะสังอังขุ ดังต่อไปนี้ 1. ทีคือทีฆนิกายแปลว่าหมวดยาวหมายถึงหมวดที่รวบรวมพระสูตรขนาดยาวไว้ส่วนหนึ่งไม่ปนกับพระสูตรประเภทอื่น ในหมวดนี้มีพระสูตรรวมทั้งสิ้น34สูตร 2. มะ คือมัชฌิมนิกายแปลว่าหมวดปานกลางหมายถึงหมวดที่รวบรวมพระสูตรขนาดกลางไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไปไว้ส่วนหนึ่ง ในหมวดนี้มีพระสูตรรวมทั้งสิ้น152สูตร 3. สัง คือสังยุตตนิกาย แปลว่าหมวดประมวล คือประมวลเรื่องประเภทเดียวกันไว้เป็นหมวดหมู่ เช่นเรื่องพระมหากัสสปะ เรียกกัสสปะสังยุต เรื่องอินทรีย์หรือธรรมะที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตน เรียกอินทรียสังยุต เรื่องมรรคคือข้อปฏิบัติเรียกมัคคะสังยุต ในหมวดนี้มีพระสูตรรวมทั้งสิ้น 7,362 สูตร สำหรับการนับจำนวนสูตรนี้กล่าวตามหลักสูตรของอรรถกถาเพราะในสังยุตตนิกายและอังคุตตรนิกายบางแห่งก็บอกชื่อสูตรบางแห่งก็ไม่บอกชื่อส่วนใหญ่ไม่บอกชื่อสูตร 4. อัง คืออังคุตตรนิกาย แปลว่าหมวดยิ่งด้วยองค์ คือจัดลำดับธรรมะไว้เป็นหมวดหมวดตามลำดับตัวเลขเช่นหมวดธรรมะข้อเดียวเรียกว่าเอกานิบาต หมวดธรรมะสองข้อเรียกทุกกานิบาต หมวดธรรมะสามข้อเรียกติกานิบาตดังนี้เป็นต้น จนถึงหมวดธรรมะ10ข้อ เรียกทัศกนิบาต หมวดธรรมะเกิน10ข้อ เรียกอติเรกทัศกนิบาต ในหมวดนี้มีพระสูตรรวมทั้งสิ้น 9,557 สูตร 5. ขุ คือขุททกนิกาย แปลว่าหมวดเล็ก รวบรวมข้อธรรมะที่ไม่จัดเข้าใน4หมวดข้างต้นมารวมไว้ในหมวดนี้ทั้งหมด เมื่อจะแบ่งโดยหัวข้อใหญ่ก็มี15เรื่องคือ 1. ขุททกปาฐะ แปลว่า บทสวดเล็กๆน้อยๆ โดยมากเป็นบทสวดสั้นๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา 2. ธรรมบท แปลว่าบทแห่งธรรมะ คือธรรมะภาษิตสั้นๆประมาณ300หัวข้อ ส่วนเรื่องพิสดารมีท้องเรื่องประกอบปรากฏในอรรถกถา 3. อุทาน แปลว่าคำที่เปล่งออกมา หมายถึงคำอุทานที่เป็นธรรมภาษิตมีท้องเรื่องประกอบเป็นเหตุปรารภในการเปล่งอุทานของพระพุทธเจ้า 4. อิติวุตตกะ แปลว่าข้อความที่ท่านกล่าวไว้อย่างนี้เป็นการอ้างอิงว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสข้อความไว้อย่างนี้ไม่มีเรื่องประกอบมีแต่ที่ขึ้นต้นว่า ข้าพเจ้าได้ยินมาว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสไว้อย่างนี้ 5. สุตตนิบาตแปลว่ารวมพระสูตร คือรวบรวมพระสูตรเบ็ดเตล็ดต่างๆไว้ด้วยกันมีชื่อสูตรบอกกำกับไว้ 6. วิมานวัตถุ แปลว่าเรื่องของผู้ได้วิมาน แสดงเหตุดีที่ให้ได้ผลดีตามคำบอกเล่าของผู้ได้ผลดีนั้นๆ 7. เปตวัตถุ แปลว่าเรื่องของเปรตหรือผู้ล่วงลับไปที่ทำกรรมชั่วไว้ 8. เถระคาถา ภาษิตต่างๆของพระเถระผู้เป็นอรหันตสาวก 9. เถรีคาถา ภาษิตต่างๆของพระเถรีผู้เป็นอรหันตสาวิกา 10. ชาดก แสดงภาษิตต่างๆเกี่ยวโยงกับคำสอนประเภทเล่านิทานซึ่งท้องเรื่องพิสดารมีในอรรถกถาเช่นเดียวกับธรรมบท 11. นิเทศ แบ่งออกเป็นมหานิเทศกับจุลนิเทศ คือมหานิเทศเป็นคำอธิบายพระพุทธภาษิตในสุตตนิบาตรวม16สูตร ส่วนจุลนิเทศเป็นคำอธิบายพระพุทธภาษิตในสุตตนิบาต ว่าด้วยปัญหาของมานพ16คนกับคัคควิสานสูตร กล่าวกันว่าเป็นภาษิตของพระสารีบุตรเถระเจ้า 12 ปฏิสัมภิทามรรคแปลว่าทางแห่งปัญญาอันแตกฉาน เป็นคำอธิบายหลักธรรมะทางพระพุทธศาสนาซึ่งกล่าวกันว่าพระสารีบุตรเถระเจ้าได้กล่าวไว้ 13 อปทานแปลว่าคำอ้างอิง เป็นประวัติส่วนตัวที่แต่ละท่านเล่าไว้ซึ่งอาจแบ่งได้คือเป็นอดีตประวัติของพระพุทธเจ้า ของพระเถระอรหันตสาวกของพระเถรีอรหันตสาวิกา ส่วนที่เป็นประวัติการทำความดีของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นมีคำอธิบายว่าเป็นพระพุทธภาษิตตรัสเล่าให้พระอานนท์ฟัง 14 พุทธวังสะ แปลว่าวงของพระพุทธเจ้า หลักการใหญ่เป็นการแสดงประวัติของพระพุทธเจ้าในอดีต 24 องค์ รวมทั้งของพระโคตมะพุทธเจ้าซึ่งก็คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันจึงรวมเป็น 25 องค์ นอกจากนั้นมีเรื่องเบ็ดเตล็ดแทรกเล็กน้อย 15 จริยาปิฎก แปลว่าคัมภีร์แสดงจริยา คือการบำเพ็ญบารมีต่างๆของพระพุทธเจ้าซึ่งแบ่งหลักใหญ่ออกเป็นทานคือการให้ ศีลการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย และเนกขัมมะคือการออกบวช ข้อสังเกตท้ายสุตตันตปิฎก พระสุตตันตปิฎกซึ่งแบ่งออกเป็น5นิกายดังกล่าวมาแล้วคือทีฆนิกายจนถึงขุททกนิกายนั้น บางครั้งพระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า5นิกายนี่แหละ จะเรียกว่าประมวลได้ครบทั้ง3ปิฎกก็ได้ คือถือว่านอกจากพระพุทธวจนะที่อยู่ในสี่นิกายข้างต้นแล้วพระพุทธวจนะที่เหลือจัดเข้าในขุททกนิกายคือหมวดเบ็ดเตล็ดทั้งหมด คือทั้งวินัยปิฎกและอภิธรรมปิฎก จัดเข้าในขุททกนิกายทั้งสิ้น คำว่านิกายนี้ในที่นี้บางแห่งใช้คำว่าอาคมแทน พระไตรปิฎกฝ่ายเถรวาทที่ปรากฏแปลในฉบับจีน ชาวจีนใช้คำว่าอาคม หมายรวมแทนพระไตรปิฎกของฝ่ายเถรวาท อภิธรรมปิฎก หัวข้อย่อแห่งอภิธรรมปิฎกมี7คำคือสังวิทาปุกะยะปะดังต่อไปนี้ 1. สัง คือสังคณี ว่าด้วยการรวมหมู่ธรรมะ คือธรรมะแม้จะมีมากเท่าไหร่ก็อาจรวมหรือจัดเป็นประเภทประเภทได้เพียงไม่เกิน3อย่าง 2. วิ คือวิพัง ว่าด้วยการแยกธรรมะออกเป็นข้อข้อเช่นเป็นขันธ์ห้าเป็นต้น ทั้งสังคณีและวิพังนี้เทียบด้วยคำว่าสังเคราะห์หรือ synthesis และวิเคราะห์หรือ analysis ในวิทยาศาสตร์ เป็นแต่เนื้อหาในทางศาสนากับทางวิทยาศาสตร์มุ่งไปคนละทาง คงลงกันได้ในหลักการว่า ควรเรียนรู้ทั้งในทางรวมกลุ่มและแยกกลุ่ม เช่นรถคันหนึ่งควรรู้ทั้งการประกอบเข้าเป็นคันรถและการแยกส่วนต่างๆออกฉะนั้น 3. ทา ในที่นี้คือทอทงสระอานะครับ คือธาตุกถา ว่าด้วยธาตุคือธรรมะทุกอย่าง อาจจัดเป็นประเภทได้โดยธาตุอย่างไร 4. ปุ คือปุคคลบัญญัติ ว่าด้วยบัญญัติ6ประการเช่นบัญญัติขันธ์บัญญัติอายตนะจนถึงบัญญัติเรื่องบุคคล พร้อมทั้งแจกรายละเอียดเรื่องบัญญัติบุคคลต่างๆออกไป 5. กะ คือกถาวัตถุ ว่าด้วยคำถามคำตอบ หลักธรรมะทางพระพุทธศาสนา พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่าเป็นคำถาม500คำตอบ500แต่ตัวเลข500นี้อาจหมายเพียงว่าหลายร้อยเพราะเท่าที่นับกันดูแล้วได้คำถามคำตอบอย่างละ219ข้อ หมายเหตุผู้อ่าน อาจารย์พรรัตนสุวรรณผู้เชี่ยวชาญพระไตรปิฎกได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้นะครับ หน่วยต่างๆที่อธิบายในพระไตรปิฎกบางทีก็เป็นแค่สำนวนแขกนะครับที่หมายถึงว่าเยอะมาก ไม่ได้หมายถึงว่าต้องมี500จริงๆ เช่น500ชาติอาจจะมีแค่ 2-3 ชาติหรืออาจจะเป็นแสนชาติ เปรียบเทียบคล้ายภาษาไทยที่เราเข้าใจกันนะครับเช่นโจร500ไม่ได้หมายถึงมีโจร500คน 6. ยะ คือยมก ว่าด้วยธรรมะเป็นคู่คู่ บางทีการจัดคู่ก็มีลักษณะเป็นตรรกะวิทยา ซึ่งจะได้กล่าวถึงในภาค3ย่อความแห่งพระไตรปิฎก 7. ปะ คือปัฏฐาน ว่าด้วยปัจจัยคือสิ่งสนับสนุน24ประการ เป็นอันว่าหัวใจย่อแห่งพระไตรปิฎก คืออาปามะจุปะ ทีมะสังอังคุสังวิทาปุกะยะปะ มีรายละเอียดดังกล่าวมานี้